10 แล้ว
ครบบ่บาดนี่
บ่
ต้องนับมันครบเลยเนาะ
บ่ทางกะยา
ฮะ
ให้ทางเพิ่นให้เงินแล้วก็ยาให้ชิ้นพอบายนี่ให้ชิ้น
ฮึบ ฮึบเอา ฮึบฮึบเอาเอาอย่าญาติกันอย่าญาติกัน <laughs> โอ้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ยังไม่ได้มา
อยู่เฮือนผัวบ่
โดย
เอ
มื้ออื่นมา
เอาขอบใจทางแม่มุ้ยเพิ่นแหน่
ขอบใจเด้อแม่มุ้ย
แม่มุ้ย
แม่มุ้ย ขอบใจชื่อให้เขาชื่อให้น้ำซอยเอื้อยนางแช
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพยามค่อยค่ำลงแลงแสงตะเวนไก่สลับขอบฟ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางอบุญสารวันกะ เข้ามาทางงานเนาะ งานแต่งเนาะหรือว่างานผูกคอต่อแขน ผัวแก้วเมียทิพย์เนาะ หรือว่าทางหลานของน้องแช่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบุญกะในนามสะพานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะกะได้ซื้อเป็นพวก ข้าวสารพี่น้องเอ้ยเนาะ2กระสอบหรือว่า100กิโลเนาะ มามอบให้กับครอบครัว ของน้องหวายหรือว่าครอบครัว ทาง ญาติของน้องแช่เอื้อยของน้องแช่เพิ่นนั่นแหละเนาะ เอาจะได้ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยทางบุญกะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าว ก็ขอบุญคุณขอขอบใจทางแม่มุ้ยเนาะอยู่ทาง ต่างประเทศเนาะอยู่ทางประเทศแคนาดาเนาะให้ทางบ่าวบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้เนาะซื้อ ข้าวสารเพื่อมามอบให้กับ ครอบครัวเพิ่นเพื่อจะได้กะเกียมหนึ่ง ข้าว กะเกียมย่อแขกย่อคนเพิ่นมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปหาไปชมไปสอบถามนำกันว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่กะเกียมหยังแหน่เนาะอยู่ในงาน อาหารการกินพร้อมแล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะไปหับไปชมกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะไป ไปพี่น้องเอ้ย โอ้แขกคนเพิ่นก็แน่นหนาเนาะ กางโต๊ะกางเต็นท์พี่น้องเอ้ยเต็นท์บากใหญ่จักเต็นท์เด้เนาะเต็นท์ สามเต็นท์บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้ได้เจ้าภาพเฮาอยู่ทางใดล่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าภาพเขากำลังป้อนข้าวลูกอยู่เนาะ สบายดีเอ้ย สบายดี
สบายดี
กำลังเฮ็ดไปสังอยู่ป้อนข้าวลูก บ่
ก่อน
มีหยังนี่นะ
ลาบหมู
ลาบหมู
เลย
โอ้ ผู้ข้าวกะข้าวให้เนาะคักแน่พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะอาหารการกินเตรียมพร้อมบ่ได้บ่ ฮะ ใช้ผัวเจ้าไปทางไหน
ผู้หาอยู่เฮือน
เพิ่นเฮ็ดกินอยู่พุ่นบ่ อ๋อบ่ได้เฮ็ดกินอยู่นี่บ่
ยานขาดเลย
ฮะ
ยานขาด
อย่ามันหัก
เลย
โอ้เริ่มเฮ็ดกินอยู่พุ่นเนาะ
เลย
พี่ทางนี้จุ่มเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกะซังนี่ สบายดีเด้อ เฮ็ดไปซังอยู่เด้เนาะอันนี้ผู้ช่วยบ่นี่บ่ ผู้ช่วยกินหรือผู้ช่วยเฮ็ดไงเวียกนี่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดข้าวเป็นธงเป็นธงไว้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อย่อแขกย่อคนเนาะ พี่ มาย่างรอบๆเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทาง เอาบุญบ่บุญคิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดในอยู่ในกินอยู่เฮือนหลังนี้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เฮ็ดซ้ำเนาะเพิ่นย้านมันหักว่าซั่นเนาะ หักแน่นอนล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้ท่านก็กำลังครัวเนาะ กำลังครัว ในอยู่ในกินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่ได้พี่น้องเอ้ยทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮา <laughs> ทางเจ้าภาพเฮาอยู่ไสเด้เนาะ เจ้าภาพใหญ่เฮาพี่น้องทางพ่อเพิ่น อยู่ทางใดล่ะน้องวายเด้อยู่ทางใดเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ หลายแต่เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้พี่เนาะ เอากินกินกินคอยกินเด้อ <laughs> อ้าวแซ่บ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  โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ซื้อถั่วยางมาคักแล้วเนาะลาบหมูเนาะ กินกินกินจะโดยจะโดย โธ่ กำลัง แบกกำลังหามกันอยู่ทางไหนพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้หยังนี่ ข้าวบ่โอ้ เพิ่นย่อพี่เนาะเพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวอยู่พี่บ่ ใส่ได้ทั้ง ฝ่ายพ่อเฒ่าเพิ่นเด้ซะ อยู่เฮือนบ่ ใส่เอิ้นเพิ่นลงมาแหน่ <laughs> ใส่พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อ เพิ่นมาเฮ็ดกินอยู่พี่เนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่พี่ โอ้ เหลืออะไรไข่ย่อยเนาะ โอ้ เห็นกับข้าวกับน้ำเสิร์ฟแขกคนเนาะ ใช้ปะเฒ่าใหญ่เพิ่นอยู่ไส
ເຂົ້າຢູ່ຫັ້ນໂລດ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
โอ้ เข้าไปได้บ่ สบายดีเด้อ เพิ่นกำลังเบิ่งสิ้นบ่ เครื่องส้มมาบ่นี่ โดย โอ้ย พ่อน้องหล่าน้อยพุ่นเนาะ สบายดีเด้อ ข้อยละไปหาอยู่บ่อนเฮ็ดห้องน้ำพุ่น ว่าไปแล้วว่า <laughs> คือสิมื้ออื่นก็คือสิบ่ได้ไปแล้วเนาะ มื้ออื่นคาเวียกใหญ่เนาะ ว่าสิไปถามว่าสังกะสีจักแผ่นวะ โดย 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 มื้ออื่นมื้อฮือพุ่นแหละเนาะ สิไปเฮ็ดเนาะ มื้อฮือเนาะ โดย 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 <laughs> เอามา โดย
อยู่ดีมีแฮงบ่
โดย อยู่ดีมีแฮงเจ้า
สบายดี
ห้วย คือมีเงินหลายแท้บาดนี่
บ่ เขาไปแต่งดองนี่
บ่ โอ้ กำลังวางบ่ วางสินสอดบ่
ซอยได้
โอ้ กำลังวางค่าสินสอดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อเฒ่ากับไข่อยู่สมบูรณ์
บ่
บ่ ชุดน้องเจ้าแล้ว ด็อกเตอร์อยู่ จะช่วยได้น้องเอ้ย
โดย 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 โดย
โอเค ให้ยืนเด้อน้องเด้อ
โดย สาธุ สาธุ
ให้ได้ใครยังมีให้ร่ำรวยเด้อ
อันนี้เพิ่นปลงกันละบ่นี่ ปลงค่าดองบ่นี่บ่
โดย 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 สบายดีเด้อ ดีเด้อ
ผู้เดียวเนาะ พ่อน้องหล่าน้อยนะเนาะ เจ้าโคตรใหญ่แน่เนาะ
โอ้ย เจ้าโคตรแล้ว เจ้าโคตรใหญ่แล้วนี่ นายก
พี่น้องเนาะ ทางเฒ่าแก่
พ่อเรา
พ่อเนาะ
ว่า
วางเนาะ
จักล้านนี่ ฟังเพิ่นแหน่ ฟังเพิ่น ว่าจู้บ่ น้องสาว ดอกเตอร์นี่ ล้าน ฟังเพิ่นแหน่ เพิ่นไป
โดย โดย เป็นหยัง ตามสบายโลด ตามสบาย
โอเค โอเค
โดย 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 บ่ เงินยืมธนาคารนะบ่
เพิ่นยืม จักเพิ่นยืม จัก โอเค
โดย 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 เอาเนาะ พ่อน้องหล่าน้อยเพิ่นก็เป็นเจ้าโคตรเนาะ ทางฝ่ายชาย
ຢ່າຖ່າຍເດ້ລູກອີແຊວເດ້ ລູກໃພ້ຜູ້ນີ້ເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອີແຊວຜູ້ເມືອທີ່ເຮືອນລາວນີ້. ມືເຈົ້າຖ່າຍເດ້.
ໂດຍ.
ແມ່ຮ້າງນີ້.
ໂດຍ.
ລູກ
ແມ່ຮ້າງແຫຼະ ຈະໃຫ້ເອັດໜູແມ່ຮ້າງ.
ນີ້ແມ່ຮ້າງ ຫຼານຜູ້ນີ້ ນີ້ຫຼານຜູ້ນີ້. ໂອເຄ ໂອເຄ.
ອັນນີ້ເປັນສິ້ນເນາະ.
ສິນສອດ.
ສິນສອດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສິ້ນພື້ນແພວາ.
ງົວໂຕໜຶ່ງ.
ງົວໂຕໜຶ່ງບໍ່?
ໂອ້ ເຈົ້າຖາມພໍ່ບາຍນັ້ນເພິ່ນບອກແລ້ວ.
ນີ້ຈະໄດ້ກິນເຂົ້ານຳກັນນະລູກ.
ໂດຍ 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 ພໍ່ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄ.
ເຮົາເອົາເຂົ້າສານມາສອງກະສອບ ມາຊ່ອຍເພິ່ນ.
<laughs>
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ນີ້ຖ້າເຄີຍໄດ້ບອກເລີຍລູກເອີຍ.
ໂດຍ.
ທາງເຄີຍພໍ່ບາຍ.
ໂອ້ຍ ຍອມ ຍອມ ພໍ່ ຂອບໃຈຫຼາຍ. ຍອມ ຍອມ ເຈັບທ້ອງ. ຂອບໃຈຫຼາຍພໍ່ ຢູ່ດີມີແຮງ. ທີ່ທາງເຂົ້າຕົ້ມເຂົ້າປາດໄກ່ເນາະ ກໍຕຽມໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພື່ອມອບໃຫ້ທາງເຖົ້າແກ່ເນາະ ເຈົ້າໂຄດເຈົ້າອັນນີ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຄດງານເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກຳລັງວາງຄ່າສິນສອດເນາະ ຫຼືວ່າຄ່າດອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ ອັນນີ້ແມ່ນຄ່າດອງບໍ່? ຄ່າດອງລູກສາວເຈົ້າບໍ່? ຮະ?
ຄ່າດອງ.
ເພິ່ນວາງເລີຍເນາະ ວາງເລີຍມື້ນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ສະເພາະກ່ຽວບ້ານ.
ກ່ອນນີ້ໄປນີ້ ເພິ່ນວາງກ່ອນເທົ່າໃດກໍ?
12 ລ້ານ.
12 ລ້ານເນາະ. ແລ້ວກໍສິ້ນບໍ່?
ສິ້ນນີ້ເຮົາຕອບແທນທາງຄ່າດອງ.
ສິ້ນ ແລ້ວກໍຜ້າພື້ນແພວາບໍ່?
ໂດຍ.
ຕອບແທນເພິ່ນເນາະ ສົມມາເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ. ສະໜະ ໝອນ ສາດປູ
ໝອນສາດເສື່ອເນາະ. ໂດຍ. ຕອບແທນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກຳລັງນັບໃຫ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຄືກັນກັບບ້ານເຮົາຢູ່ບໍ່?
ນີ້ ນີ້ ນາຍບ້ານນີ້ ເຖົ້າແກ່ນີ້.
ເຖົ້າແກ່
ເຖົ້າແກ່ບ້ານເຮົາສອງຄົນນີ້.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ສາມນີ້ ນີ້ສາມ. ອັນນີ້ເຖົ້າແກ່ທາງເຄີຍເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ທວນນັ້ນ. ອັນນີ້ ໂອ້ ເຈົ້າພາບແລ້ວ ຜູ້ນີ້ແລ້ວ. ອັນນີ້
ຫຼັງຄິດແລ້ວໄດ້ຊັ້ນເຕັມເລີຍ.
ນີ້ແຫຼະພໍ່ລາມ
ເຊັ່ນ
ຄົນໄທບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ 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 ເອົາ ເຊີນ ເຊີນ.
ແຈ່ວຄືຕິ
ຢ່າຢູ່
ເອົາ ຖືວ່າເປັນມື້ດີມື້ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂ້າງຫຼັງມີເຈັດຊັ້ນເຕັມ. ສິບແລ້ວຊັ້ນເຕັມ.
ครบบ่บาดนี่
บ่
ต้องนับมันครบเลยเนาะ
บ่ทางกะยา
<laughs> ฮะ
ให้ทาง เพิ่นให้เงินแล้วก็ยาให้สิ้นพอบายนี่ให้สิ้น
โดย
บ่ครบแล้วคนทุกข์ยากเห็นบ่
ทางฝ่ายชายน่ะ
นายางไง นัว
ให้เงินเนาะ
นัว
เจ้า
ทางฝ่ายหญิงล่ะสมมาสินเนาะ
เจ้า โดยให้สิ้นอดีต
ไอ้พ่อไปพุ่นใน
สมมาแทนเนาะ
อดีตลาวถึงเลย
โดยโดย
คนพอบายเนี่ยคนทุกข์ยากนะให้สิ้นชำนี้
เปร
ค่า
โดย
สินสอดครับ
เปรบุญเปรโตเปร
เจ้าก็เข้าได้สมบูรณ์หนึ่งยาม
บนไปเปรไล่ตองที่ไล่
โดยโดยโดย
โอ้โอเค
โดยโดยโอเค
นี่เงินเรา
โดยโดย
ลูกก็เป็นแม่ห่าง
โดย <laughs> เอาให้เพิ่น
ตาอ่อนว่าผู้อ่ะ
โอ้ลมกันพี่น้องเนาะวางค่าสินสอดทางพ่อแก่
บ๊ายบาย
อันน่ะ บ่บุญเอาเข้ามาสองกระสอบมีใครไปแบกให้ได้บ่มีคนไปแบกให้บ่
โดย ไล่ โดย
บอกลูกหลานเจ้าบ่มีคนแบกให้ได้บ่
แม่ อากาศดาวไอ้จอนนี่ดอง
เดี๋ยวค่อยบอกเมียเจ้าก็ได้เจ้าบ่อยู่นี่แหละจะพาเวียกเด้อ
ไป ไป อย่า อย่า
ขอโทษเด้อขอทางหน่อยเด้อ
กินข้าวกินน้ำเด้อลูกเด้อ
โดยโดยแม่ บ่ได้แม่ได้เฮาเกือบได้แม่
เอา
เฮ้ยเยี่ยม โดยเฮาขอเหือขอแห้งแน่ เอาข้าวสารเฮาเนี่ย อึบ มา ไปไหวบ่ประตูสองคนเด้อ ใส่มาซอยกันซอยกัน ฮึบ ฮึบเอา ฮึบฮึบเอาเอาอย่าญาติกันอย่าญาติกัน <laughs> ฮึบ ฮึบ ฮึบเอา ไป ไว้ทำบังไดบาทนี่ เอาไว้เฮือนอันห้างเราพูดบ่ <laughs> ไปพี่น้องกันเนาะ ค่อยๆวางเด้อ เอ้ยไว้บอลได้นี่เข่านี่ ไปทางเฮือนบ่ พอดีเฮามีทางแม่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเด้อ
โดย
แม่มุ้ยเด้อ
โดย
เพิ่นซื้อข้าวให้เจ้า100 กิโล
โดย
ซอกกระสอบนอกกระสอบละ50 กิโลเด้อ เอาไว้หุง เอาไว้นึ่งเนาะ
โดย
ย่อแขกย่อคนเด้อ ทางน้องแช่ยังบ่ได้มามื้ออื่นพุ่นแหล้วเนาะ
มื้ออื่นมา
เพราะว่ามันก็ยากน้องสลาก็บ่สบายเนาะ
จะไปเด้อมื้ออื่นเด้อ
ฮะ
ไปที่เฮือนเฮาได้มื้ออื่นได้เด้อ
จักโมง
ໄປເດ້ 9 โมง 10 โมง
9 โมงเนาะ ตอนเช้าเด้ ตอนเช้าก็ประมาณ 6-7 โมงบ่
ໂດຍ. ກິນເຊົ້າມື້ນີ້ກິນໝູ ມື້ອື່ນກິນ
ມື້ອື່ນກິນງົວ.
ໂດຍ.
ເອົາ ນີ້ທາງນ້ຳໃນທາງລຸງຈັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ຊ່ອຍກັນເດີ. ໂອ້ ຫຼາຍຄົນຂະໜາດພີ່ນ້ອງຊ່ອຍກໍໄດ້ ນ້ຳໃນເນາະ. ພີ່ທາງນ້ອງຍາຍກໍໄດ້. <laughs> ກໍຖືວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ເຮືອນ. ບາດຜູກຄໍຕໍ່ແຂນເຈົ້າສາວ ຜູກຢູ່ໃສຊະ?
ຜູກເຮືອນຫຼານ.
ຜູກເຮືອນປ້າພຸ້ນ. ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນເລີຍບໍ່?
ຢ້ານຫັກ
ຢ້ານມັນຫັກເນາະ.
ໂດຍ.
ຂຶ້ນໄປເຮືອນປ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ຂອບຄຸນ ຄິດວ່າເພິ່ນຊິມາຢູ່ນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນີ້ ໂອ້ ອັນຕະລາຍເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ດີແລ້ວ ດີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປເຮືອນພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງນັ້ນເນາະ. ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍເຮັດຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ມີແຕ່ໄວ້ນອນຊື່ໆເນາະ ແລ້ວກໍໄວ້ເຂົ້າໄວ້ນ້ຳເນາະ. ເອົາຊະເນາະ ເອົາ ມີແຕ່ທາງບຸນກັບເນາະ ຢ່າມັນຄ່ຳມັນມືດເນາະ. ຝາກທາງເຈົ້າຂອບໃຈແມ່ມຸ້ຍເພິ່ນແດ່ ແມ່ມຸ້ຍ. ນ້ອງວາຍໄປໃສຊະ ນ້ອງວາຍ?
ນ້ອງວາຍຍັງບໍ່ໄດ້ມາ.
ຢູ່ເຮືອນຜົວບໍ່?
ໂດຍ. ມື້ອື່ນມາ.
ເອົາ ຂອບໃຈທາງແມ່ມຸ້ຍ
ຂອບໃຈເດີ ແມ່ມຸ້ຍ
ແມ່ມຸ້ຍ
ແມ່ມຸ້ຍ. ຂອບໃຈຊື້ໃຫ້ເຂົ້າ ຊື້ໃຫ້ນ້ຳ ຊ່ອຍເອື້ອຍນາງແຊ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ.
ໂອ້ ສາທຸ ສາທຸເນາະ. ເຮົາກໍດີໃຈນຳຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ມີເຂົ້າມາຕື່ມອີກແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຕະກີ້ສາມກະສອບບໍ່?
ໂດຍ.
ເກືອບບໍ່ຢາກພໍພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາມາຕື່ມມື້ນີ້ເປັນຫ້າກະສອບ ຄືຊິພໍຢູ່ບາດນີ້ບໍ່?
ພໍແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ແຊບໆ. ມີໝູເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຈກຈ່າຍເພິ່ນກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ພີ່ນ້ອງບ້ານນີ້ເບິດເລີຍບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ຢູ່ໃນຕອນນີ້ໄດ໋ ພີ່ນ້ອງຢູ່ໃນບ້ານນີ້ບໍ່?
ບ້ານແພ ບ້ານລັວ ບ້ານກະຫານ.
ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຊະ ໂອເຄເດີ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງລອບໆງານກ່ອນເດີ.
ໂດຍ. ມື້ອື່ນໄປເດີ ມື້ອື່ນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ດຽວມື້ອື່ນເຮົາຊິມາໃໝ່. ແຊບ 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 ເອົາ ເຊີນແຊບ ເຊີນແຊບ. ຜູ້ສາວເບິດບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ຜູ້ສາວກໍມີແຕ່ຄົນຂີ້ອາຍເນາະ ຜູ້ສາວກໍເນາະ. ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ສາວອາຍກ້ອງເນາະ.
เนาะ ที่ทางนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังกันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ จดบ่
แสดงความยินดีนำเด้อ
อันนี้กำลังจดบันทึกบ่นี่ โอ้
เราบ่ได้อยู่ในเฮือนนี่บ่
มีแต่เราอันนั้น ไปมอบงัวมอบเงิน
จดบันทึกเนาะ
ผู้ที่คนมาซอยน่ะบ่
คนมาซอยแหละ บ้านซอย
มา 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 มาโม้นำกัน
โดย หมู่บ่
มา บ่เสียงมา เอาใส่บ่เสียงเพิ่นก่อน เอา
ชีวิตอันนี้เนาะ โมทนาบ่
โมทนาบุญ โอ้ แม่นได้เฮ้ยเนาะ ซอยเนาะ ซอยงานดองพี่น้อง
มาพี่ เอา เฮาก็บ่ได้ซื้อหยังมา มีแต่ว่า
โดย
100,000 กีบเด้อ ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งลูกสาวลูกเขยเนาะ โดย ฮักแพงกัน เบิ่งแยงกันเนาะ ลงบันทึกเลย 100,000 กีบเด้อ บ่เสียง
ให้อยู่ดีมีแฮงกันแล้ว
โดย โดย โดย
เรียบร้อยเนาะ
ได้ลงแล้วบ่
ใกล้อยู่เฮาก็ได้
โดย
เนาะ โอเค
ของเฮาจดเข้าแล้วบ่ จดเข้าแล้วบ่
บ่าวบุญสาละวันมีแล้วบ่
บ่าวบุญสาละวันเข้า 100 กิโล โดย
สองกระสอบเนาะ
ให้สองกระสอบ จากแม่มุ้ยเพิ่นเด้อ แม่มุ้ย
จดแบบนี้แหละ
บ้านเฮาเนาะ คักได้เนาะ แบบนี้เนาะ
บ่าวบุญสาละวัน
ไปซอยเพิ่นคืนก็เฮาเบิ่งตามเพิ่นซอยเฮาว่าซั่นซะ
100 โลเนาะ
100 โล ข้าวสาร
อันนี้ วันนี้เฮ็ดแนวใดก่อนไอ้ตัวนี้นะ
ตอบแทน
ตอบแทนแบบใด
ตอบแทน
อ๋อ ตอบแทนบ่
มีบ่
โอ้
ขอบใจ ขอบใจ
คือของคนรวยเนาะ
บ่มีน้ำแดงบ่
น้ำดำพี่น้อง
น้ำแดงก็มีบ่ โอ้ อยากได้แดงแบบหนึ่งนะ
เขย่าบ่ได้เด้นี่เนาะ เขย่าบ่ได้เด้นี่
เขย่าก่อนดื่มบ่ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย แตกจากเลยบาดนี้เนาะ
ลืมให้น้องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย อ้าโธ่ เต็มกล่องไปเลยครับบาดนี้
กินคือกาแฟบ่
มักกะแคดใช้บาดนี้เฮา
แล้วผู้ยุบอยู่บาดนี้ทางหน้าเนาะ
แล้วหุบยุบอยู่ทาง
น้ำเนาะ
ไป พาพวกลูกเลาะเบิ่งแหน่
โดย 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 ไป ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งตามงานพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้กะเพิ่นกะจดบันทึกเนาะ ผู้คนที่มาซอยเหลือเนาะ จดเป็นสมุดไว้เนาะ แล้วกะเอามาไล่เบิ่งคืนเนาะ หรือว่าทางแขกคนญาติพี่น้องอยู่บ้านใกล้เคียงเนาะ เพิ่นกะมาซอยเนาะ บาดเฮาสิซอยเพิ่นคืน ก็ซอยตามเพิ่นซอยเฮาว่าซั่น ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ละเอียดดีพี่น้องเอ้ย มันจั่งบ่หลงบ่ลืมเนาะ ส่วนทางด้านเทิงเพิ่นก็กำลังเคลียร์ ຄ່າສິນສອດເນາະ ເຖົ້າແກ່ເນາະ ເຈົ້າໂຄດ ທາງຝ່າຍຍິງ ແລະ ຝ່າຍຊາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງຝ່າຍຊາຍກໍມີເງິນຢູ່ 12 ລ້ານປົງເນາະ. ສ່ວນທາງຝ່າຍຍິງເນາະ ກໍຫາສິ້ນຜ້າຜືນແພວາເນາະ ເພື່ອມາສົມມາທາງເຈົ້າໂຄດຜູ້ຊາຍ ເຈົ້າໂຄດທາງເຈົ້າບ່າວວ່າຊັ້ນຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສ່ວນທາງບ່າວບຸນກໍໄດ້ມອບເຂົ້າສອງກະສອບຈາກແມ່ມຸ້ຍຢູ່ປະເທດແຄນາດາເນາະ ທາງລູກກໍໄດ້ມາມອບໃຫ້ເດີແມ່ເດີເນາະ. ກໍຂອບຄຸນແມ່ຫຼາຍໆເນາະ ຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນນຳກັນເດີເນາະ. ນີ້ແຫຼະນະ ງານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກະກາງໂຕະກາງເຕັນເນາະ ເຕັນຫຼາຍກວ່າໂຕະກວ່າ ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ກາງບໍ່ໄດ້ເບິດເດ້ເນາະ ຍັງຫຼາຍຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ຕາມນີ້ດຽວ ຄືຊິບໍ່ຮ້ອນດອກ ຮົ່ມໄມ້ຮົ່ມຕອກຫຼາຍເນາະ. ຢູ່ໃນເຕັນກະມີເນາະ ຕາມຮົ່ມໄມ້ຮົ່ມຕອກກະມີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍດີມຸກດີໃຈນຳເພິ່ນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ເນາະ. ເຮົາກະມາເຮັດຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າເຮືອນຂອງລາວນີ້ຮັບນ້ຳໜັກບໍ່ໄດ້ແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ. <laughs> ໄປຊະ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບຸນກະຊິໄດ້ລ່ຳລາຄລິບນີ້ລົງພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ທາງບຸນກະຂອບຄຸນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ທາງແມ່ມຸ້ຍເດີ ແມ່ມຸ້ຍໃຈດີຢູ່ທາງປະເທດແຄນາດາເນາະ ທີ່ໃຫ້ທາງບຸນມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ. ມອບເຂົ້າສານ 100 ກິໂລເນາະ ຫຼືວ່າສອງກະສອບເນາະ ເພື່ອໃຫ້ເພິ່ນໜຶ້ງສູ່ແຂກສູ່ຄົນກິນມື້ອື່ນເນາະ ໃນງານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະນັ້ນຂອບຄຸນແມ່ເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ອື່ນເນາະ ຈັ່ງຊິໄດ້ຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງນະຄັບໄປຊົມຕື່ມເນາະ ງານແຕ່ງເພິ່ນ. ເປັນຫຍັງເກາະ? ກໍໄກ່ບໍ່? ກຸ້ງໄກ່ບໍ່?
ເອີ ກຸ້ງໄກ່ ກຸ້ງໄກ່. ເອົ້າ
ເອົ້າ ບໍ່ມີໄກ່ ບໍ່ມີກຸ້ງເລີຍ ມີແຕ່ປູ.
ສະພານມານີ້.
ເອີ ໂອ້ ຄັກ
ອີ່ຫຼີ ໃຫ້ເຂົາອັນທຸກຍາກເງິນ.
ຮະ?
ໃຫ້ເຂົາໃນຈ່າຍໃຫ້ເຂົາທຸກຍາກເງິນເທົ່າໃດ?
ເຂົ້າ 100 ໂລ.
100 ໂລ. ເງິນເດ້?
ເງິນບໍ່ມີ ມີແຕ່ເຂົ້າ.
ມີແຕ່ເຂົ້າ. ໃຫ້ຫຼາຍໆເລີຍ ມາລົດມີໂກ້ຄັກແນ່ ບໍ່ພໍໃຫ້.
ໂອ້ຍ ຊ່ອຍກັນຊ່ອຍໄດ້ແຫຼະ ຫຼາຍຄົນຊ່ອຍ ບໍ່ແມ່ນທີ່ຄອບຄົວດຽວເດ້.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ.
<laughs> ຫຼາຍເນາະ ຊ່ອຍແຕ່ຄອບຄົວດຽວ ຄອບຄົວອື່ນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເອີ ຊ່ຳໃຊ້ ຊ່ຳອັນນັ້ນຊ່ອຍ
ໂດຍ
ຖົງປາແດກ ເນາະ.
ໂດຍ
ຊ່ຳນັ້ນ
ເພາະວ່າ
ໄດ້ຄືກັນ
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ.
เอา
ซอยละลายโลด ลอยดอก 200 ล้านนะ
โอ้ ตายเລີยบาดນີ້ເນາະ ເອົາມາແຕ່ໃສເດ້ບາດນີ້ <laughs> ຂະບັງແລ້ວ 100 ລ້ານ 200 ລ້ານ. ຊອຍສ່ຳທີ່ຊອຍໄດ້ເນາະ. ເອົາຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ບຸນກໍຈະໄດ້ຂໍລ່ຳລາຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກທ່ານ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມເປັນກຳລັງໃຈກັບບ່າວບຸນສາລະວັນຕະຫຼອດມາເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍລາກ່ອນ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ.